สวัสดีค่ะ พบกับบุหงาเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนนะคะ มาชมแผนผังฟังก์ชันคร่าวๆของบ้านหลังนี้ค่ะ ออกแบบได้สวยงามเก๋ไก๋นะคะ โล่งกว้างเลยค่ะหลังนี้จะเป็นขนาด7x12 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นั้นนะคะ จะเป็นขนาดหน้ากว้าง 7 นะคะ ด้านยาว 12 นะคะ หากมองจากด้านหน้าจะมี 2 ล็อก ล็อกละ 3.5 นะคะ ในด้านยาวมี 4 ล็อก ล็อกละ 3 เมตรนะคะ ทุกคนก็7x12 84 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันครบถ้วนนะคะ สามารถที่จะมี 1 ระเบียงนะคะ 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านทำ 1 ห้องนอน แต่สามารถทำได้ 2 ห้องนอนเลยนะคะ กว้างๆไปนะคะ หลังนี้นั้นจะมี 15 ต้นด้วยกันนะคะ จะแบ่งเป็น 2 สเต็ปนะคะ พื้นที่ด้านหน้านะคะ ฝั่งขวามือจะเป็น 1 สเต็ปนะคะ ในโซนระเบียงนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวบ้านนะคะ จะเป็น 2 สเต็ปนะคะ ประมาณนี้ สำหรับนะคะ ด้านหน้าระเบียงนั้นนะคะ ฝั่งสีเขียวด้านขวามือนะคะ จะเป็นระเบียงขนาดนะคะ 3x7 โล่งกว้างเปิดโล่งเลยนะคะ บ้านหลังนี้เปิดโล่งเลยนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ บ้านหลังนี้นั้นจะเป็นประตูทางเข้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เข้ามาจะเห็นในส่วนของห้องโถงโล่งกว้างนะคะ โล่งมากๆนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นขนาดแนวยาวก่อนนะคะ เพราะว่า ห้องโถงห้องรับแขกนี้นั้นจะเป็นลักษณะทรง L นะคะ ก็ หากมองเฉพาะในส่วนของฝั่งซ้ายมือจะเป็นขนาด 3.5 คูณ 6 นะคะ แบบนี้ แต่ทีนี้ในส่วนของโซฟานะคะ สีส้ม จริงๆสามารถทำห้องนอนตรงนี้ได้อีก1ห้องนะคะ แต่หลังนี้คุณแม่ทำ ห้องโถงกว้างแล้วก็มีห้องนอนเดียวเป็นอันพอนะคะ ก็ไม่ได้อาศัยอยู่กันหลายคนนะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะ ใครจะทำ2ห้องนอนก็ได้นะคะ ตรงฝั่งโซฟาสีส้ม ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ห้องโถงจะเป็นตัว L นะคะ สัดส่วนแต่ละจุดดังนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขวามือค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ 1 ห้องขนาด 3 คูณ 3.5 นะคะ สามารถวางตู้วางเตียงได้สบายๆนะคะ มีทีวีด้วยก็ได้เลยเช่นกันนะคะ ออกมาจากห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นประตูผลักไปสู่นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ขวามือจะเป็นห้องครัวโล่งกว้างนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องครัวก่อนนะคะ ห้องครัวจะเป็นขนาดนะคะ3 คูณ 5 กว้างเลยค่ะ ห้องครัวนะคะ สามารถจะดัดแปลงเป็นพื้นที่โล่งเลยก็ได้ มีระแนงก็ได้นะคะ หรือมีหน้าต่างทุกทิศทางมีประตูผลักออกได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่เคยบอกกันมานะคะ แล้วก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วเนาะว่าห้องครัวต้องมีความโล่งกว้าง ระบายอากาศ อาหารที่เราทำกับข้าวกับน้ำจะได้ไม่ฟุ้งไม่คลุ้งนะคะ ประมาณนี้เนาะห้องครัวขนาด3 คูณ 5 มองมาทางซ้ายมือพื้นที่สีเขียวนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ขนาด2 คูณ 3 นะคะ กว้างเลยนะคะ สำหรับหลังนี้นั้นนะคะ จะมีอยู่1ห้องนอน แต่เราสามารถทำได้2ห้องนอนนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกตัว L นะคะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ ดูโล่งและกว้างมากเลยนะคะ สวยงามเก๋ไก๋เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปชมภาพเคลื่อนไหวกันนะคะว่าสัดส่วนประมาณไหนสามารถจัดวางอะไรได้เก๋ไก๋แค่ไหนชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ พื้นที่ด้านหน้าจะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงด้านหน้าบ้านจะเป็นขนาด3 คูณ 7 นะคะโล่งกว้างเลย สามารถวางโต๊ะวางที่นั่งวางเก้าอี้ได้นั่งเล่นชิลๆสบายๆด้านหน้าบ้าน เปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นห้องรับแขกห้องโถงกว้างๆเป็นลักษณะตัว L นะคะ สำหรับไอเดียท่านที่อยากได้2ห้องนอนอย่างที่บุหงาแจ้งนะคะ ตรงโซฟาสีส้มก็สามารถทำได้อีก1ห้องนอนนะคะ ก็โล่งกว้างไปเลยนะคะ สำหรับหลังนี้ทำเป็นตัว L นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียถ้าใครจะทำห้องเดียวก็สามารถวางโซฟาวางจัดสรรพื้นที่ได้เยอะกว่าเดิมนะคะ ประตูสีขาวๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะเป็นประตูผลักไปหาห้องนอนนะคะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นประตูผลักไปหาโซนห้องครัวห้องน้ำ หมุนหมุนหมุนนะคะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านหลังนะคะ ผลักออกมานะคะ ในโซนฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำขนาด2 คูณ 3 นะคะ ใช้สอยกันได้เลยเต็มที่เลยนะคะ กว้างมากนะคะ และห้องครัวนะคะ สีเหลืองนี้นั้นจะเป็นขนาด3 คูณ 5 นะคะ มีโต๊ะนั่งทานข้าว มีตู้กับข้าวกับน้ำนะคะ ก็ยังโล่งอยู่นะคะ เพราะว่าขนาดนี้ถือว่ากว้างมากๆนะคะ หมุนหมุนหมุนนะคะ มองมาโซนฝั่งด้านซ้ายมืออีกนะคะ จะพบกับห้องนอน 1 ห้องจะเป็นขนาด 3 คูณ 3.5 นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะ ผนังสีฟ้านี้นั้นนะคะ โซฟาสีส้มเนาะ ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกตัว L นะคะ บุหงาให้ทุกคนชมหลากหลายทิศทางนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศกันแบบทั่วถึงนะคะทุกคน หมุนกลับมาก็จะเจอระเบียงด้านหน้านะคะ วางโต๊ะวางเก้าอี้นะคะ นั่งรีแลกซ์ชิลๆด้านหน้าบ้านกว้างๆไปเลยนะคะ3 คูณ 7โล่งมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้บุหงาขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอเดียนี้จะสามารถไปปรับใช้นะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดีย สีสันในแต่ละห้องสัดส่วนห้องก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ บุหงาแบ่งสีเพื่อให้ดูแล้วแยกส่วนชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย